สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มก็จะมาทำกล้วยฉาบนะคะ เป็นกล้วยฉาบเนยน้ำตาลนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะก็ใช้กล้วยดิบแบบนี้นะคะ แล้วก็ปอกเปลือกเขานะคะ ปอกเปลือกออกแล้ว นี่แหม่มก็ใช้ที่สไลด์นะคะ บางๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สไลด์ให้เป็นบางๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทอดค่ะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยสไลด์นะคะ ลงไปทอด ทีละแผ่นนะคะ อย่าให้มันซ้อนกันนะคะ ทอดไปจนกว่าเขาจะสีเหลืองทองแล้วก็กรอบนะคะ ค่ะก็ ทอดจนเขาหมดฟองนะคะ หมดฟองอะค่ะ เขาก็จะกรอบนะคะ นี่ก็จะได้แล้วสีเหลืองสวยแบบนี้นะคะ ก็จะตักขึ้นไปพัก ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ กล้วย กรอบๆเลยนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไป ค่ะ แล้วก็จะตัดเกลือไปนิดนึงนะคะ เกลือ ค่ะ ตัดเกลือไปนิดนึง เดี๋ยวเราเคี่ยวเข้าไปให้เขา งวดนะคะ แล้วแหม่มก็จะใส่เนยด้วยนะคะ ใส่เนยไปนิดหน่อย ให้เขามีความหอม ก็ใส่เนยลงไปนะคะ ถ้าเนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ค่ะ ถ้าเนยจืดก็ใส่เกลือไปนิดหน่อย ถ้าไม่มีเนยไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ก็ทำแบบโบราณบ้านนอกกันนะคะ เขาก็ไม่ได้ใส่เนยอะไร ค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวให้เขางวดอีกนิดนึงนะคะ เคี่ยวมาจนเขารู้สึกว่าเหมือนเริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็ จะใส่กล้วยลงไปนะคะ จะใส่กล้วยลงไปนะคะ แล้วก็ คลุกๆนะคะ จะคลุกยากนิดนึง <laughs> กระทะเล็ก นะคะ ค่อยๆคลุกไป แล้วก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟได้เลย ก็คลุกเข้าไปค่ะ ให้เข้ากัน นี่ค่ะ เขาก็จะไปเกาะที่ แผ่นกล้วยของเรานะคะ นะคะ สักพักหนึ่ง ได้แล้วกล้วยฉาบ ค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นสักพักนะคะ กล้วยฉาบเนยน้ำตาลของเราก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำดูนะคะ